สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้อังคารที่ สิบแปด มีนาคมเช้านี้ราคา gold spot แล้วก็ราคาทองคำไทยก็ทำ all time high อีกรอบแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นที่หนุนรอบนี้กลับกลายเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ครับโดยเฉพาะปัญหาในตะวันออกกลางแต่ทิศทางการลงทุนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับมาดูกันว่าประเด็นที่เราจะโฟกัสหลังจากนี้จะให้น้ำหนักไปอย่างไรบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมถึงเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจัยหนุนทองคำด้านหน้าเข้ามานะครับเช้านี้ gold spot all time high ใหม่ สามพันสิบห้า ดอลลาร์จะไปไกลแค่ไหนครับ
ยังไปต่อนะ
อือฮึ
วันนี้ต้านหลักจะอยู่ที่ สามศูนย์หนึ่งแปด กับสามศูนย์สองสาม
อืม
นะคะ
ครับปัจจัยหนุนเช้านี้มาจากอะไรคุณวิโรสินี
เป็นต้านหลัก ปัจจัยหนุนค่อนข้างเยอะเลย ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ ก็มีการสั่งโจมตี
อืม ครับ
ฮูตีของคุณโดนัลด์ทรัมป์
อือฮึ
แต่ประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่การโจมตี ประเด็นคืออยู่ที่การขู่อิหร่าน คู่กรณีหลักคือประเทศอิหร่านค่ะ
อ่าครับ อือฮึ
ซึ่งตัวนี้มันคือการเปิดประเด็นในอนาคตว่าตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะปะทุขึ้นมานะคะ
ครับอือฮึ
แล้วก็เราก็จะเห็นว่าอิสราเอลหลังจากที่เขาอยู่ในช่วงของการหยุดยิงมาสองเดือนอะ ตอนนี้เขาละเมิดแล้ว
อืมอืม
ทำให้คนเริ่มสังเกตว่าถ้าเงื่อนไขของการหยุดยิง ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนอะ ถ้าเอามาใช้กับรัสเซียกับยูเครนก็มีโอกาสเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเขาเจรจาตกลงหยุดยิงกันได้ สามสิบ วัน อาจจะมีการละเมิดเกิดขึ้นก็ได้
อืม
คล้ายๆกับของอิสราเอล ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนุน ซึ่งวันนี้คุณทรัมป์กับคุณปูตินเนี่ย เขาก็จะมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์
อือฮึ
ถึงข้อตกลงอันนี้ว่าจะยอมรับไหม ถ้าไม่ยอมรับจะมีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันจะพลิกได้อยู่
อือฮึโอ้แต่มันเปราะบางมากเลยเนาะ
ต่อบ้างค่ะ ต่อบ้าง
คือถ้าเกิดไม่ยอมถ้าเกิด
ต่อให้เจรจากันได้
อืมอืมอืม
ต่อให้เจรจากันได้ แต่ไอตัวเงื่อนไข สามสิบ วันเนี่ย มันก็ดูสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ
อือฮึ
ที่จะมีโอกาสที่จะกลับมารุนแรงขึ้น
อือฮึ
นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโอกาสให้ยูเครนเขาสะสมกำลังเพิ่มได้
อ่าคือถ้าเกิดว่าเขาเจรจากันได้เนี่ยอาจจะเป็นแรงกดดันเล็กๆถูกไหม
มันจะมีความกังวลเพิ่มอีกเปราะหนึ่งว่าในช่วงการเจรจาการ สามสิบ แล้วไม่ ไม่มีแนวทางที่จะไปสู่การเจรจาสันติภาพระยะยาว
อยาก
พอไม่มีแนวทางตรงนั้น
อืม
มันก็จะเป็นช่วงเวลาให้เขาพักรบแล้วก็สะสมกำลังเพิ่ม อันนี้คือเป็นความกังวลอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมอือฮึอือฮึ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้โฟกัสก็คือไปอยู่ตรงตะวันออกกลางถูกไหมคุณโรซินี
หลายๆที่ค่ะ ตะวันออกกลางด้วยแล้วก็ในตัวอื่นๆที่คุณทรัมป์เขาจะเดินหน้าอีก
<laughs> ครับ อืม
ในอนาคต คือ คือมันมีหลายเรื่องค่ะกรีนแลนด์
อ่าฮะ
ปานามานี่มีอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
แต่แค่ว่าช่วงนี้ยังเพลาๆอยู่ เพราะเขาจะมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพื่อเขาจะเอาแร่ธาตุ
อ่าฮะ
เอาทรัพยากรแร่ธาตุมาแปลเป็นเงินก่อน เพราะตอนนี้เขาต้องการใช้เงิน อเมริกาเขาต้องการใช้เงิน
อ่าฮะอ่าฮะโอ้แต่แกเปิดศึกรอบด้านเลยนะคุณโรซินีเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
<chuckles> ทองคำก็เลย happy กันใหญ่เลยถูกไหมคุณวสินี
ไปได้เรื่อยๆค่ะ
ไปได้เรื่อยๆเนาะ เออสงครามการค้าล่ะคืบหน้าไหมคุณวสินี
สงครามการค้ามีการโต้กันไปโต้กันมาหลังจากที่เขาเก็บภาษีล่าสุดวันที่ สิบสอง มีนา
ครับครับ
เรื่องเหล็กอลูมิเนียมก็ยังมีการโต้กันไปโต้กันมาอยู่ไม่ไม่มีการลดลาวาศอกให้แก่กันแล้วก็เตรียมเดินหน้าจะเก็บต่อคือวันที่สองเมษายน
อือหือ อืมไอ้นั่นคือทั่วหน้า
อันนี้คือทั่วหน้าค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเอฟเฟกต์ขนาดไหนเนาะ
ก็จะเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นเพราะแต่ละประเทศตอนนี้ยังไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้อเมริกาเลยคือแบบยอมอ่อนข้อในชีวิตว่าจะไม่โต้กลับยังไม่มีนะมีแต่โต้กลับแต่ว่าในรูปแบบที่ว่าอาจจะมากน้อยต่างกันต่างกันเพราะว่าอเมริกาเขาต้องมากกว่าอยู่แล้วเช่นจะไปเก็บภาษีเขาเก็บภาษีวิสกี้เขาก็โดนภาษีเขา
อืมอืมอืม อืม อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
อืม
คือเขาจะ cover มาในตัวที่มากซึ่งการ cover อย่างเงี้ยมันจะมีความทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอือฮึแต่ว่าไอ้คนที่กล้าโต้กลับเองเขาก็มีของดีในมือถูกไหมคุณโรสินีแต่ถ้าเกิดว่าเก็บภาษีทั่วหน้ากับอเมริกาไอ้ประเทศอื่นๆที่เป็นรายยิบย่อยเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าใครจะมีแรงหาญกล้าที่จะไปแบบมีมาตรการตอบโต้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคิดว่าเหตุผลที่นานาประเทศเขาโต้กลับเพราะเขาคิดอย่างนี้ถ้าเกิดเริ่มแรกเรายอม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะลุกคืบมาอีก
อืมอืม
ถ้าเรายอมอีกเขาจะลุกคืบมาอีกเพราะว่าคุณสุดท้ายแล้วคุณต้องทำเขาเขาต้องการหารายได้เข้าประเทศอะยังไงเขาก็ต้องเก็บ
อืม
ต่อให้ดูเหมือนว่าคุณไม่โต้กลับเขาจะลดแต่สุดท้ายเขาก็หาเรื่องเก็บอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเริ่มแรกพยายามจะสู้ก่อนเหมือนกับว่ากันพื้นที่ในการที่เขาจะลุกคืบขึ้นมากันพื้นที่บ้าง
อืม อืม อืม
ว่าคุณเก็บมันโต้กลับกันไปกันมามันเจ็บทั้งคู่อะ
อืม
แล้วคุณโดนหลายประเทศนะ
อืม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 
โต้กันมาเนี่ย มันไม่ง่ายหรอกที่ว่าจะบังคับให้เขาว่าโอเค
อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงการเก็บภาษีก็คือย้ายฐานการผลิตมาสิการย้ายฐานการผลิตมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันสองวันมันใช้เวลานานกว่าจะไปตั้งโรงงานกว่าจะดีลโครงการเนี่ยมันมันไม่ง่ายค่ะ
อืม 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 มันนานมันนานเนาะอืม
มันนานค่ะ
แล้ว เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่ะครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบนี้คาดว่าคงดอกเบี้ยนะแต่ว่าตัวที่เขาโฟกัสมันไม่ใช่เรื่องการคงดอกเบี้ยตัวที่เขาโฟกัสคือ
อืม อืม
dot plot ว่าจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะ dot plot ตัวเดิมเนี่ยจุดไว้ประมาณสองครั้งในปีนี้
อืม
ถ้ามีความเสี่ยงสมมติว่าภาษีโต้กันไปโต้กันมาความเสี่ยง recession มากขึ้นมันจะเป็นแรงกดดันหรือเปล่าถ้าเศรษฐกิจมันจะถดถอยเฟดต้องรีบชิงลดดอกเบี้ยแล้วอย่างวันนี้เขาเมื่อวานเขาเพิ่งมีการประกาศเปลี่ยนตำแหน่ง
อืม อืม
ของรองประธานเฟดซึ่งคนใหม่ที่เขาเสียบเข้ามาเป็นคุณมิเชลโบแมน
อืม โบแมน
ซึ่งคนมิเชลโบแมนเนี่ยเขาเป็นลักษณะผ่อนคลายผ่อนปลนให้กับภาคธนาคารขนาดเล็กก็ตอบโจทย์คุณทรัมป์เลยก็คือเอามาคานอำนาจของของ
อ่า อือฮึ เจโรม
คุณเจอโพเวลใช่มาคานอำนาจกัน
อือฮึ
ดูความคิดเห็นของสองท่านเนี้ยซึ่งคนหนึ่งก็ใหญ่กว่านิดหน่อยอ่ะเป็นประธานเฟดอีกคนหนึ่งเป็นรอง
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นการกันท่าและแบ่งพรรคแบ่งพวกในในคณะกรรมการเฟดดูเหมือนไม่แทรกแต่ก็พยายามแทรกได้
อืมอืม
เล็กๆค่ะ
อาจจะลองสร้างผลงานเนาะถ้าเกิดผลงานดีก็อาจจะเป็นมาแทนคุณเจอโรมพาวเวลได้อะไรอย่างงี้ป่ะ <chuckles>
อย่างใช่ อืมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันมันจะสั่นคลอนน่าดูนะถ้าเปลี่ยนตัวผู้
อืม
คือประธานเฟดกะทันหัน
อืมอืม
มัน มันจะสร้างความแบบลดความเชื่อมั่นของอเมริกา แต่แค่ว่า คือไม่ให้เอนเอียงไปฝั่งเดียวอะ
อ่าเข้าใจ
อย่างน้อยก็มีการแตกความเห็นบ้างให้ คือเขาเลือกคนที่ support ความคิดของคุณทรัมป์อะ
อืม
เข้ามา
อือฮึ
เป็นแรงค้านค่ะ
อ่าฮะแล้วคุณคิดว่าเจอโรมพาวเวลจะแสดงท่าทียังไงครับคุณวสินียังคง
คือ
รอดูตัวสถานการณ์ต่อไปอย่างนี้ปะ
คือเขา step เดิมเลย สเต็ปเดิมของเขาคือรอดูสถานการณ์ว่าอัตราภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่เก็บมีการโต้กลับเนี่ยจะส่งผลเอฟเฟกต์มาถึงเศรษฐกิจเมื่อไหร่
<chuckles> ครับ อืมอืม
ส่งยังไง
อืม
ระหว่างที่เรารอเราจะไม่ทำอะไร
ครับอืม
ซึ่งมันก็ตรงกับ concept ว่าเราต้องคงดอกเบี้ยไปอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราสามารถดูได้ว่าเออไอการเปลี่ยนแปลงตัว
ครับ
dot plot เนี่ย
อืม
การเข้ามากระเพื่อมของรองประธานเฟดคนใหม่เนี่ย สามารถที่จะโอนเอ็นมันมันมีการพักพวกแล้วไง มันโอนเอ็นได้ไหมไอตัว
อืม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 
dot plot มันจะเปลี่ยนไหมมันฉีกขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณวสินีรบกวนเรียงสถานการณ์
ค่ะ
ที่มันจะกระทบต่อราคาทองคำช่วงนี้ครับว่าเราควรจะโฟกัสอะไรหนึ่งสองสาม
สัปดาห์ที่แล้วเราให้เรื่องมาตรการภาษีอันดับหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างแรง
อ่าใช่ใช่
แต่สัปดาห์นี้เราจะย้ายเป็นสงครามที่เป็นภูมิภาค
ใช่ อืม
คือระหว่างฮูตีไปถึงอิหร่านเป็นอันดับหนึ่งก่อน
อืม
เพราะตัวนี้มีการโต้กันอยู่ แล้วก็ยังคงมีต่อเนื่องนะคะอันดับสองจะเป็นเรื่องอิสราเอล
ครับ
อิสราเอลฮามาส
อืม
เพราะว่าเขาจะ คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวหยั่งเชิงนะ
ครับ
ไอตัวมาตรการหยุดยิงหยั่งเชิงมาถึงรัสเซียยูเครนด้วย เพราะว่าถ้าเกิดอิสราเอลฮามาสที่อาจจะดูเหมือนว่าอเมริกาหนุนหลังไกลๆเนี่ย
อืม อืม
เขาสามารถทำแบบนี้ทำการละเมิดได้ในอนาคตข้อตกลงหยุดยิงถ้าสมมติวันนี้เจรจาได้
อืม
มันก็อาจจะมีการละเมิดไปถึงยูเครนรัสเซียด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นต้นแบบ
อืม
มันเป็นต้นแบบอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีปัจจัยบวกในการหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องมาตรการภาษีต่อ แล้วก็เฟดยังเป็นอันดับที่รองจากมาตรการภาษีค่ะ
อืม ก็คือสัปดาห์นี้โฟกัสจากสงครามการค้ามาเป็นสงครามจริง
เป็นสงครามภูมิรัฐศาสตร์
ๆวิทยาศาสตร์เนาะโอเค
ค่ะ
อย่างนี้กลยุทธ์การลงทุนเอาไงดีครับ
กลยุทธ์เมื่อเช้าเนี่ยมันมีแนว follow break ไปแล้วคือสามศูนย์ศูนย์หก
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดคนไม่ทันรอรอได้อย่างเดียว
ครับ
ให้เขาย่อลงมา test จุดที่เขาเบรกไปคือสามศูนย์ศูนย์หก
ครับ
เป็นแนวเข้าเป็นแนวเข้านะคะ
อืม
แล้วก็เผื่อถัวเฉลี่ยสองเก้าเก้าสองจริงๆเราไม่อยากเห็นแปดห้าแล้ว
อืม
ก่อนเบรกอะเราสามารถเห็นแปดห้าได้ ก่อนเบรกสามศูนย์ศูนย์หกแต่ตอนนี้เทรนมันมันกระชับขึ้นเส้นมันชันขึ้นมาแล้ว
ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นควรจะเห็นได้แค่อ่าสามศูนย์ศูนย์หกอีกรอบหนึ่งได้เผื่อแฉลบลงสองเก้าเก้าสองเพราะวันนี้จะมีการเจรจาเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะขยับ เอส แอล ขึ้นมาเป็นแปดสิบห้า
ครับอือฮึ
หรือว่าแปดสิบสามก็ได้เผื่อถัวแปดสิบห้าจริงๆไม่อยากเห็นนะ
อืม <chuckles> ครับ
<laughs> จริงๆย้ำว่าไม่อยากเห็นเพราะว่าถ้าเกิดตรงนั้นมันจะเกิดแรงตกใจ
อืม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 
มันอาจจะมีการสวิตช์เล็กๆได้
อ่า แพนิคอืม
อืมแพนิคได้
อืม ด้านบนนะครับ
แล้วก็แนวต้านจะมีสามศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็สามศูนย์สองสามถ้าผ่านสองสามไปได้เนี่ยโล่งเลย
อืมลงไปถึงแค่ไหนสามพันหนึ่งได้ป่ะครับ
สามศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ อาจจะติดที่ห้าสิบ
สามศูนย์แปดศูนย์นะ
เล็ก ๆ แต่ติดเพื่อย่อ ย่อแล้วขึ้น
อือฮึ
สามศูนย์แปดศูนย์
อือฮึ ครับทองไทยแล้วครับ
ทองไทยเขาก็ยกราคาขึ้นเรื่อย ๆ วันนี้ถ้าคนจะเข้าราคาจะสูง
อืม ครับ
สี่เจ็ดหกร้อย เมื่อเช้าไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เจ็ดร้อย
อือฮึ
แล้ว
อืม all time high เหมือนกัน
ก็คือราคาเขาเบรกตาม Gold Spot เลยค่ะ ถ้าเกิดเขาย่อลงมา สามศูนย์ศูนย์หก มันอาจจะเป็น หกร้อย กว่า ๆ ก็ต้องเข้า ถ้าไม่มีของในมือเลยต้องเข้า แต่ทีนี้เวลาเราเข้าสูงเราต้องมีไม้ถัว
ครับ
เวลาถัวต้องให้น้ำหนักมากกว่าจุดที่เข้า สมมุติว่าเราเข้าจุดแรก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
น้ำหนักถัวเพื่อให้รอดต้องเป็น ยี่สิบ
อือฮึ
แล้วก็เพิ่มน้ำหนักไม้ไปเรื่อย ๆ สมมุติว่าจุดถัว จุดเข้า สี่เจ็ดหกร้อย นิดๆ
อืม
จุดถัวใหม่จะเป็น สี่เจ็ดสองร้อย เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็สี่หกแปดร้อย
อือฮึ
เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้รอดน่ะค่ะ
อือฮึ ครับข้างบนล่ะครับ
ข้างบนจะมีแนวต้านหลัก อ่า แนวต้านย่อยก่อน สี่เจ็ดแปดร้อย แล้วก็ สี่หมื่นแปดพัน ถ้วนค่ะ เป็นแนวต้านหลัก
อือฮึ อือฮึโอเคตอนนี้ก็วิ่งกันสนุกนะครับราคาทองคำ
<chuckles>
ทั้งทองคำทั้งทองคำไทยแล้วก็ทองคำ Gold Spot โอ้แต่ว่าคือทองคำไทยคนที่ขายแล้วจะซื้อใหม่มันก็แบบมันก็หนักใจนะคุณวศินราคามันขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะถูกไหม
ถ้าเขาขาย คือเขาเล่นรอบขายมีกำไรอะ เขายังกล้าซื้อ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่
อืม
ไม่ได้เข้ามาเลยทุกช่วงจังหวะ แล้วมาซื้อตรงเนี้ย เขาจะมีความลังเล เขาจะตัดสินใจช้าลง
อืม
เวลาตัดสินใจช้าลงราคามันจะกระทึบ ๆ ขึ้นไปเรื่อย ๆ
อืม
พอกระเถิบขึ้นไปเรื่อย ๆ แปลว่า มันจะหนักเวลาที่เราจะถัว อย่างที่บอกคือถัวแล้วมันต้องเพิ่ม
อืม
เพิ่มน้ำหนัก เพราะว่าพื้นที่ด้านบนมันจะเริ่มเหลือน้อย
อืม
เพราะว่ากรอบเราจะเป็นทุก ๆ ห้าร้อย มันจะต้องมีแรง Take Profit เช่นทุก
อืม
ๆ ห้าร้อย สำคัญคือ สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปด ผ่านไปได้มีแรง Take Profit ถ้าผ่านได้ก็จะไปกรอบหลักคือ สี่แปดห้าร้อย ทุก ๆ ห้าร้อย มันจะมีแรง Take เพราะตอนนี้เราก็กลางคันแล้วมัน มัน เจ็ดร้อย จะไปแปด สี่หมื่นแปด เดี๋ยวมันก็เหลือแค่
นิดเดียวเอง
สามร้อย ใช่ เพราะเขาเบรกมาจาก สี่เจ็ดห้าร้อย
อืม
อ่า นี่มันก็จะเหลืออยู่ก้ำกึ่งระหว่าง ตรงกลางระหว่างไป ห้าร้อย กับไปแปด สี่หมื่นแปดพัน ถ้วน แล้วเขาก้ำกึ่ง แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่เล่นรอเขา test รอเขา test ก็ต้องรอเขา test เสร็จ ซึ่งเขายังไม่เสร็จค่ะ เขายังไม่ ไม่ test บนเลย
อืมใครยังไม่เข้าก็ต้องนั่งรอไปก่อนเนาะ
มันก็จะมี สอง เคสเข้ากลางคัน เพิ่มน้ำหนักถัว
อืม อืม
กับไม่เข้าคือต้องรอ สี่หมื่นแปด เลยค่ะ
อืม
แต่คือรอ รอจริง ๆ นะ แล้วก็ต้องให้คำตอบตัวเองด้วยว่า แล้วถ้าเขาเบรกล่ะ เราจะตามเขาไปต่อไหม
ครับ อืมอืม
หรือเราจะปล่อยเขาไปเลย เพราะมันจะสูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก
อืมอืมโอเคขอบพระคุณมากครับคุณวศินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทองคำกันนะครับอย่างที่คุณวิโรสินีได้จัดลำดับความสำคัญในประเด็นในช่วงนี้ครับอันดับแรกคงต้องดูความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับทาง กลุ่มกบฏฮูตีนะครับหลังจากที่ได้โจมตีกลุ่มกบฏฮูตีตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในเยเมนนะครับพร้อมขู่ว่าอิหร่านอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับเพราะอิหร่านเองก็เป็นพี่ใหญ่ของทางฮูตีนะครับขณะเดียวกันก็ต้องรอดูผลการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับทางประธานาธิบดีปูตินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนเองหลังจากที่สหรัฐได้ยื่นข้อเสนอไปในการหยุดยิงสามสิบวันไปนะครับแต่ว่าดูเหมือนกับทางรัสเซียเองยังต้องการสัญญาที่ระยะยาวกว่านั้นนะครับหรือเป็นสัญญาสันติภาพอย่างแท้จริงเลยนะครับซึ่งต้องมาดูว่าปัญหาจะเป็นยังไงรวมถึงว่าหลังจากที่มีการทำสัญญากันแล้วจะมีการบิดพลิ้วกันหรือเปล่านะครับตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่มันหนุนราคาทองคำได้แต่ว่าเรื่องของสงครามการค้าก็ยังต้องโฟกัสใกล้ชิดนะครับแต่ว่าระยะของการเก็บภาษีเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนเมษายนถัดไปก็ก็คงจะต้องรอระยะเวลานิดนึงส่วนเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เองที่จะประชุมในคืนวันพุธก็คงไม่มีการลดดอกเบี้ยแต่ว่าต้องมาดู dot plot นะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับจากเดิมที่กรรมการเฟดเองมองว่าจะลดสองครั้งในปีนี้ต้องมาดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับเขามีแต่เรื่องร้อนๆนะครับช่วงนี้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับราคาทองคำยังไงก็ต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดเลยนะครับนี่คือข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ